เคยไหมอยากสั่งดอกไม้น่ารักน่ารักแต่ยังหาร้านไม่ได้ เราเจอเหตุการณ์นี้ตอนไปทำธุระที่สระแก้วเป็นเหตุให้เรา
เป็น
search เจอร้านนี้ นี่นี่นี่ทุกคนร้านนี้มีดอกไม้ เซตนี้ ห้าร้อย บาท น่ารักเนาะได้หมี เราสั่งเป็นมัทฉะโฟม coconut อร่อย น้ำมะพร้าวอร่อย มัทฉะเด่นมากร้านนี้มีหลายเกรดมาก เรียกไม่ถูกบอกเอาเกรดที่อร่อยที่สุดมา กินหมี่ไหม เป็นขนมปัง อีกหน่อยเขาจะเปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวตรงโซนเนี่ยเขาเลย move คาเฟ่ไปฝั่งนู้นแล้วก็มีดอกไม้ ดอกไม้สดดอกไม้ประดิษฐ์สั่งได้หมดเค้กชิ้นละ สี่สิบห้า บาท ถูกมากเค้กถูกมากถ่ายรูปกับดอกไม้ สตรอเบอรี่โซดา สดชื่นเหมาะกับยามบ่าย Kaelyn florist and bake คาเฟ่ที่มีดอกไม้สวยๆ กับขนมอร่อยๆ มุมถ่ายรูปแบบละมุนละมุนดอกไม้ทุกช่อจัดด้วยความใส่ใจตามแบบที่เราอยากได้พนักงานน่ารักเจ้าของใส่ใจจากนี้ยังมีเมนูอาหารอีกหลาย
ดอก น้อง นอก
ๆ เมนูที่น่ากินมากๆ ไว้วันหลังเราจะแวะมากินอีก แวะมาเติมเต็มความสุขความสดชื่นกันได้ที่ร้านนี้เลย